แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ใกล้วันแม่แล้วนักเรียนลองยกตัวอย่างคำพูดที่แม่ชอบพูดมาคนละหนึ่งประโยคสิหยุดร้องไห้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่เขากินตับค่ะไม่ได้หลับดูอยู่แล้วก็ตามด้วยเสียง ครับ
ของหนูแม่ชอบพูดว่ารอแม่ถูกหวยก่อนนะค่ะ
ว้ายไอเด็กพวกนี้นี่ไหนมีใครอยากยกตัวอย่างอีกไหม
แม่หนูชอบพูดว่า
ถอนงอกให้หน่อยเดี๋ยวให้จะละ5 บาท
จะบอกว่าตอนนี้หนูรวยมากเพราะว่าแม่หนูมีหงอกเต็มหัวเลยค่ะ
แล้วเธอล่ะยายอรไทย
แม่หนูชอบพูดว่า
พูดก็หาว่าบ่นเชื่อแม่แม่อาบน้ำร้อนมาก่อนบ่นปากจะฉีกถึงรูหูละเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไม่ต้องมาเถียงเลยนะอยากกินแต่มาม่าพูดดีๆไม่ชอบชอบให้เป็นยักษ์เป็นมาร
และอื่นๆอีกมากมายค่ะครู
ไม่ต้องมาเถียงเลยนะพูดดีๆไม่ชอบชอบให้เป็นยักษ์เป็นมาร โอ้ เอ้า
คุณแม่น้องอรไทยสวัสดีค่ะ วันนี้มารับไวจัง อ้าวแม่มาตั้งแต่ตอนไหนคะ
ยืนดูตั้งแต่พูดดีๆไม่ชอบชอบให้เป็นยักษ์เป็นมารนั่นแหละจ้ะลูก
ถึงแม่จะบ่นเยอะแต่หนูก็รักแม่เหมือนเดิมนะคะ
ใจเย็นๆนะคะคุณแม่เนี่ยนักเรียนฟังครูให้ดีนะวันแม่ปีนี้บัสไทยแลนด์แจกใหญ่ใครอยากไปทริปเที่ยวฟรีกับแม่ต้องมาเล่นกิจกรรมคำนี้แม่พูดบ่อยทางช่อง TikTok บัสไทยแลนด์กันจ้า
ว้าวกติกาเป็นยังไงคะครู
ง่ายมากเลยจ้ะแค่1โหลดแอปบัสก่อนเลย 2 พูดคำพูดติดปากของแม่ที่พวกเธอได้ยินบ่อยๆ 3 แคปหน้าจอที่มีข้อความคำพูดติดปากของแม่ 4 โพสต์ลง TikTok พร้อมติดแฮชแท็กคำนี้แม่พูดบ่อยเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นพาแม่เที่ยวฟรีแล้วมูลค่า 30,000 บาทเลยนะรีบไปเล่นกันนะเด็กๆ
หนูว่าปีนี้หนูคงได้รางวัลแน่นอนค่ะแม่เพราะหนูแคปหน้าจอคำพูดแม่ได้เป็นสิบๆหน้าเลย
เดี๋ยวโดน